กินหมักหลอดค่ะแม่หันหอมแก้วกินเอาหวานน่ะขยักจ้อแม่ค่ะ ถั่วน้อยต้มก็มีหมักหลอดโอ้โหใหญ่ไปใจ ใหญ่ฉันนี้ก็เร็ว สุดยอดกับผักกาดปีเจมเจมผักกาดปีฝอยๆค่ะ ใส่ผักปอมจอม ผักถั่วน้อยจอม อืม อืม ผักหอมเป็นค่ะทุกคน
วันนี้มันก็หายแล้วนะแต่แต่พ่อ
อืมผักหอมเป็น
แล้วมันงั้นไง
อืม อืม ยอดคำเดียวค่ะ นี่ค่ะกินหมักหลอดเดี๋ยวก่อนมาล่อเพชรหมักหลอดด้วยอ่าถั่วน้อยต้มค่ะถั่วน้อยต้มใส่น้ำกัด ถั่วน้อยลวก อืมอร่อย เค็มๆหวานๆมันๆ แต่ตัวจ่อยตีลีที่สุดนี่คือ ChlorochyllFiber ค่ะ ถ้าถือต้องเฮาเย็นๆเวลาเฮากินพริกเผ็ดๆอีสั่งต้องเฮาไม่หยกๆอีกก็เฮากินคอลลาพิวลงกะยามันที่ให้ถือต้องเฮาเย็นสองๆไว้ค่ะ
พ่อพ่อจับดีๆเลย
หอมอร่อย ที่จ่อยล้างสารพิษในลำไส้แหวงแหวงเฮาล้างสารพิษในเม็ดเลือดในตับในไตเฮาแทงค่ะ อ่าถ้าเฮาเป็นเลือดเผิงยามันที่กะสร้างเม็ดเลือดแรงบันเฮาค่ะตัวนี้กินจ้อนหนึ่งนี้เทียบเท่ากับเฮากินผักสิบโลกำเลยค่ะให้ถือสุขภาพเฮาดีนั่นน่ะเนาะ เหมือนนั่นหอมแก้วที่เป็นดิสิลง อ่ายาก็บอทากินพริกเผ็ดกินข้าวเหนียวน้ำน้ำเนี่ยดิสิลงหอมแก้วที่ป่อมาเวลาขับถ่ายนี่ขับถ่ายนี่ทรมานยาก็เจ็บค่ะแต่ตะเหลียวนี่อ่าอุจจาระนิ่มอ่าเวลาขับถ่ายนี่ก็มันเจ็บกินข้าวเหนียวแต่ถึงพริกน้ำอีกก็ไรค่ะมันเป็นสังยาค่ะนี่ ตัวจ่อยตีลีตีสุดอย่าไปลืมดูแลภายในกันนะทุกก็อ่าหอมแก้วดูแลด้วย ChlorochyllFiber ตัวนี้ค่ะ
หมักหลอดเยาก็มีออเลอร์เขาสองเฮือนค่ะแต่เฮือนหนึ่งเอากาแฟอารยาสามห่อค่ะแท่งเฮือนหนึ่งเอากาแฟพักยูมิโกะสองห่อค่ะยินดีลูกค้าน้ำน้ำค่ะ